สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้ช่วงนี้โควิดเนอะ ระบาดเริ่มมาก็ติดๆละ ร้านกับข้าวปิดหมด เดี๋ยวต้องไปซ่ออันแยกกินคนเดียวแล้วครับผม นี่ กะเพรากะเพราเนี่ยง่ายดิ ปอแสนนะครับ แล้วก็ที่งัวตะ อ่า ครับ กระเทียม พริกแห้งครับผม ใส่เข้าไป อืมคั่วพริกให้มัน หอมก่อนนะ เอาเหลืองๆก่อนครับ อืม ซี่โครงอ่อน ใส่เข้าไป โอ้โหเป็นพืช คั่วมันเข้ากันครับ ผมชอบใส่พริกแห้งนะพริกมันพริกสดมันแบบก็ได้พริกแห้งนี่มันหอมดี อ่าสูตรเด็ดน้ำล้างโคก อืม อันนี้ผัดกะเพราก็ว่าแกะ อืม ตุ๋นมาก่อนเด้อ อ้าวปรุงรสครับผม ปลาไทย อืมใส่ไป ตาลนะเนื้อน้ำตาล น้ำมันหอยครับ ที่ใส่น้ำนั่งนี่ว่า จะตูนกระดูกให้มันนุ่มๆครับ เยี่ยม อ่าน้ำเริ่มงวดแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่กะเพราออร์แกนิกครับเพื่อน อืม
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy.
ยอด
Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone.
Very good.